เอาเอาได้บ่มาสิซอยมา
นี่อ่านี่นี่
เออตัวนี้บ่
เออแม่นละ
มาขอเช้ากระตา
มันสิรุด
ขอเช้ากระตาตัวนี้มา ให้ตุคำเมายอตัวนี้เจ้าฮะ
ได้ได้ได้เนาะ
<laughs> ป้าเครื่องลายแท้น่ะ
เอาซื้อมาหลาย
ป้า สาวบัวสบายดีเด้อสาวบัวเด้อ
สบายดีสบัว
โอ้ใส่สีแดงอ่องตองคือเก่าเมื่อนี่
เนาะ
โดยโอ้ สีแดงแยงใจเพิ่นว่า <laughs> อืม
เด้มาเกี่ยงคอยอย่าลืม เอาแล้วบอกมันแก้วมันตีมันตีมันเอาอีก
เอาไปแล้ว
เอาเอาเอาลง
เจ้าสีแบกบ่
มามันเด้อ
เออพอหมดเลยนะ
ว่าคอยสิอู้มาไหมคะ
โอ้ขาดแล้วเนาะ
ยังบ่เบิดอีกบ่นี่สาวบัว
เอาลงใส่แน่
อืมอ่ะ
ไม่ใช่โลดจะเข้าไปเด้อ
ได้บ่ มา
เข้าเด้อ
ได้บ่ไอ้ตุคำเอาไอ้ตุคำเอาแก๊ส
ได้กี่ดอกเนาะ
เบิดแล้วบ่สาวบัวนี่
ไป เจ้าสิถือบ่
อืมเอาน้องกุ้งย่อได้ใช่บ่ฮะ
เออมามาคอยถือไป
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของน้องตูบี้เบิดสุโขสุคนเบิดสุหม่องสุบอน เขาจะอยู่ประเทศลาวประเทศไทยและต่างประเทศ กันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องตูบี้ปันสุขอีกแล้วพี่น้อง โดยพี่น้องคือเก่าเนาะมื้อนี้น้องตูบี้ก็ยังอยู่เพื่อนสาวบัวคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะโอ้ท่านน่ะ เป็นเซเว่นแม่ตู้เพิ่นเนาะ เซเว่นอีเลเว่น ของแม่สาวบัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดยก็คือว่ามื้อนี้พี่น้องน้องตูบี้ หลังจากที่เพิ่น สาบเนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นต่อหน้าบ้านต่อเติมหน้าบ้านออกไปเกาะออกไปแหละพี่น้องเอ้ยเห็นหน้าบ้านไว้นั่งลิ้นนั่นแหละ อ่าคือได้ยินว่าเพิ่นว่าสิแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าสิขึ้นกระเบื้อง อ่า มุงกระเบื้องแล้วพี่น้องเอ้ยไปสิเฮ็ดจั่งใดก็เข้าไปรับชมนำกันกับน้องตูบี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวน้องตูบี้พาไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยไป โดยสำหรับใครมาชมคลิปนี้ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยเงินไหลมาเทมาเด้อสาธุ ขณะน้องตูบี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ป่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นการซักษาเสียเวลาเดี๋ยวน้องตูบี้จะพาพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะ ทางทีมงาน พ่อแก้วเพิ่นก็ คึกคืนอยู่พี่น้องเอ้ย ปุ่มใส่ อ่าเอาอย่างงานเพิ่นเนาะ ไป เลยพี่น้องไป อืม ไป เบิ่งนำกันเพิ่นน้องกุ้งเนาะพี่น้องเนาะเอ้าสบายดีน้องล่ะ
สบายดี
อืมเจ้ากำลังเฮ็ดหยังอันนี้
กำลังกำลังสิไปเปิดได้ให้เอื้อย
อ๋อแม่เจ้าบ่อยู่บ่
โดย
แม่เจ้าไปไสอะน่ะ
ไปชิโน
ไปซิโนไปตลาดบ่
โดย
อืมเพิ่นไปซื้อของกินบ่
โดย
อ่าอ่าซะไปเปิดได้ซะน้องนั่นย่านนั่นเอื้อยเจ้าถาบ่
โดย
อืมเพิ่นได้น้ำพี่น้องเอ้ย น้องกุ้งมื้อนี้ก็วันเสาร์เบิดมื้อบ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย อ้าวโอ้ ทางอ้ายเพิ่นเนาะสบายดีเด้ออ้ายเด้อ
สบายดี
โดยเออกำลังเฮ็ดหยังอันนี้
ผลใบกบ
อืม กบไว้ป่นเหรอบ่
กบใหม่
อ๋อกบไม้เราคิดว่ากบอ่าเป็นโตที่เพิ่นนั่นไว้เฮ็ดกินไว้ป่น
<laughs> กบกินไหม
<laughs> อ๋ออันนี้กบกินไม้อ
กินบานประตูเลยนะหน่อย
ืม อันนั้นแหละอัน คนกินกบกบตัวนั้นแหละ <laughs> อืมคือคือได้ผลบ่อ้ายนี่
คนแล้วมันบกเขาเลย
อืม
กบลายมันก็โดด
กบหลายแต่มันเบิดคม
มันบดคม
โอ้
เขาได้ผลตลอดแล้ว
คือไม้นี่กบแล้วบ่แล้วบ่คือว่ายัง
เมื่อไร
แล้วบ่แล้ว บัดนี้สิพ้นเฮ็ดหยังบัดนี้
ปรับบานประตู
อ๋อกบปรับบานประตู
โดย
อืมสิติดบานประตูแล้วบ่นี่คือว่าแนวใด
โดยโดย
อ๋อติดมื้อนี้เลย
บ่ปรับไว้
อ๋อปรับไว้อืมบัดครับ
ปรับไว้ปรับไว้เบิด
อืมบ่ถูกปองเลยบัดเฮาอยากติดแหละจากสบาย
คน โดย
นี่ได้ย่อเข้าไปแล้วก็ติดเลย
ติดไปเลย
อ๋อมันจังไวเนาะ
โดย
อืมโดยโดยกินข้าวกินน้ำกับหยังซะมื้อนี้
ยังเลย
ยังบ่
กินแต่เช้าโหเขาเที่ยงยังบ่
อ๋อข้าวเที่ยงยังบ่ทันกิน
อืม
อืม คนให้มันจนเข่าผู้บ่นี่
เออ
อ๋อคันมันบ่เข้านี่ก็
คือว่าลูกลูกบางจนมันสาหัสหาดไปเลย
โอ้จนแบบบาดมือพุ่นแล้วเนาะ
เทคุณแข่งได้ไปเลย
อ๋อก็ฮอดอันอันนั้นแล้วบัดนี้มีดโกน
เออ คนมันได้เลย
<laughs> อืม
เทคุณแข่งแจ๊กแจ๊ก
โดย
นะมันยังลุยไว้แล้ว
อืม คันมันบ่เข้านี่ก็กบไม้ก็ยากเนาะ
มา เบอ
กบบ่ได้เลยแหละเนาะ
โอ้ไม่ได้แล้ว
อืม
ลงกุนกุนแล้ว รู้บ่รู้
อืมใส่เบิ่งน้องตุบีขอรูปเบิ่งโอ้
ยังไม่ได้เลยฉัน
ยังบ่ส่ำนี้
ยัง
อืมต้องให้เข้ากว่านี้อีก อืม
ลูกบ่รู้เนาะ
เอาแบบเอามือจับทูหน่อยหนึ่งนี่บาดมือเลย โอ้
มันแจ้งเลย
เลยเลยเอาเอาซะเดี๋ยวน้องเขาไปเบิ่งทางผู้กันเด้อ
โดยโดย
ทางอ้ายเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังทางน่ะผมป๊อผู้ใดซะ
กำลังสาบ
อันนะ กำลังสาบสบายดีเด้อบ่าวแหล่ยังกองก้นใส่ข่อยบาดนี้ แต่ตดใส่ข่อยได้ขึ้นไปสูงอ่ะ <laughs> อืม
ยื้อใช่เราต้องลูกหมอกให้เนาะ
โดย โอ้ บ่าวแหล่เพิ่นคนสูงเนาะให้เพิ่นขึ้นไปเฮ็ดทางเทิง
ใช่เช้านี้มาคืนคุมมาแล้วเนี่ย อืม ไม่ได้เลย
<laughs> เออ
ไม่ยอม
สบายดีเด้อไอพร
สบายดี
อืม
มาอัน
เจ้ากระโบกบ่เจ้ากระสาบคือกันบ่นี่ไอ้
แม่นสับข้างลูก
สาบทั้งลุมโอ้ใช่เลยพี่น้องเอ้ยยังเหลือแต่พาเดียวแน่นอนพอเนาะ
แม่น
โอ้ย
แล้ว
ครึ่งหนึ่งพี่น้องยังครึ่งหนึ่งยังบ่อนนี่นี่ยังพาเบื้องนี่แล้วก็ลงมาทางลุมนี่พี่น้อง
ก็แหละ
นี่ลุมวงกบไปเนาะ
มันนั่งเลย
สบายดีเด้อน้องบอย
โดยสบายดี
อืม
คน
น่าจะ
กับนุ่ง
โอ้ อ้าวเพิ่นผสมปูนอยู่ไสน่ะไอ้
คุยในของ
ผสมอยู่ในพูอืม
กระเป๋าวะ
น่าจะแล้วเนาะพี่น้องเนาะสาบมือนี่ น่าจะเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ยมือนี้
ใช่นะ
อืมโห
ว่าขึ้น
เนาะ
อยู่นี่แล้ว รอที่สร้างที่เล่นั่น
เอาเลย
สร้าง
อืม ทั้งเทิงหาแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะข้างนี้ ก็ถือว่า ครึ่งหนึ่งว่าสั้นซะพี่น้องเอ้ย หาก็แล้วครึ่งหนึ่งผ่าตัวนี้ แต่มื้อนี้ก็น่าจะแล้วพี่น้องเอ้ย โดยไป โอ้ น้องบอยแล้วแล้วบอยอันห่อนทรายเจ้า ห่อนแล้วแล้วอืม โอ้เอ้าสบายดีเด้อสาวลาย อืมจะมาแต่ไสอันนี้
มาแต่เฮือนสะบัว
อืมอันนี้ก็เฮือนสะบัวได้อันนี้ก็
อ๋อเคยมาแต่เฮือนหลังเก่าข่อยไปหาสะบัวแต่ว่าเพิ่นยังบ่มาเนาะ
อ๋อ อืมจะถ่ายคลิปแล้วเหรอบ่
แล้วแล้วกะกะสิกลับแล้ว
สิกลับเลย
แม่น
สิเดินทางไปไสต่อบ่
สิเข้าไปสวรรค์ต่อ
อืมไปไสน่ะ
สะกึมเพิ่นสิเอากาแฟไปส่ง
โอ้ โดยโดย คือข่อยก็สิขับไปสวรรค์ต่อมื้อนี้กะ
อ๋อไปเวียกบ่
แม่น
ไปไปหยัง
ไปถ่ายคลิปนี่แหละ
โอ้อยู่สวรรค์บ่
แม่นอยู่สวรรค์ กะ น้องจุบี้ก็สิแจ้งให้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิบ่ได้อยู่เฮือนสะบัวเพิ่นเพราะว่าอาจารย์ซิดเพิ่นว่าจะได้เข้าไปสวรรค์ไปเวียก ไปถ่ายคลิปนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็จะบ่ได้อยู่เบิดมื้อเนาะปกติเฮาก็อยู่จนอ่าบ่ายหนึ่งบ่ายสองเฮาก็จังกลับพี่น้องเอ้ยคือมื้อนี้เฮาก็จังหน่อยเฮาก็สิกลับแล้ว อ่ะเอ้าสบายดีเด้อไอ้ตุคำ
นี่เนาะน้องตะบี้
โดย
ฮ้อนเนาะ
แม่น
เมื่อเช้านี้ยังเย็นอยู่เลยเนาะไผสายนะไผสายนะ
โดย บ่ฮู้จักผู้ใดสาวมาสาวมาแต่ทางใด
สลายบ่สบายดีสลาย อืมสลายคนโก้ทางนี้นะเนาะเกี่ยวข้าวแล้วแหละ
<laughs> อื ม
นี่นี่มันนี่มันเดือนยังเบาคำ
แล้วแหละ <laughs> เพราะว่าตอนนั้นเพิ่นเกี่ยวแต่ข้าว
<laughs> โดยจะเล่นคาใจว่าเพิ่นยัง บ่ทันแล้ว
แมน
ถ้าว่าข่อยถาจะไปเกี่ยวซอยป่านนี้คงยองเบิดแล้วป่าน
อืม
ข้าวบ่เอาแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะหยอกสลายพี่น้องเลยเดือนนี้ก็คือสิแล้วกันทั่วเบิดเลยแหละเนาะข้าวน้ำจับปลา
โดยยัง
หึ
ยังแต่นาแซง
นาแซงบ่
โดย <laughs> นาแซงกับเพิ่นดำเลยบ่เนาะ
เนาะนาแซงพี่น้องเลย
ว้าวไวเนาะทุกคำเนาะ
แม่นไวไว
พูดพูดไว้ขนาดพูด
สลายจะเฮ็ดเป็นบ่นี่เจ้าบ่อยากลองบ่
ไปก็อยากลองอยู่แต่ว่าอยาก
มันยังไวมันยังไว
มีไม่บาปนะ
เพิ่นสร้างปูนนี่บ่เพิ่นสร้างเพื่อนชาวบัวนี่บ่
อืม
กูนะวะ
ข้าวเช้าอะไรกัน
ยังอยู่ บ่ทันกินเลยนี่
ก็คือบ่กินข้าวคือว่าเกี่ยวแล้วเลย
<laughs>
เนาะ
ไว้ถ่ายกินพร้อมเจ้า
เอา
ไอ้ตู้ข้ามเพิ่นว่าลาเซียน เลี้ยงข่าวเจ้าไปบ่หรอวะ
เออคอยไปก็เด้อเอาสบายดีเด้อเนาะคอยไปอัปเดตแถวนั้นก่อนนะสบายดีพี่น้อง
อ่ะ ไปไปนอนเรื่องตุบีพาไปเบิ่ง ทางหน้านะพี่น้องเนาะผมป้า เพิ่นกำลัง อ่าเพิ่นเอิ้นหยังเนาะพี่น้องเออนี่คันว่าน้องตุบีผิดพลาด ก็ต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ คือบอกพี่น้องคือว่า คานบอกพี่น้องบ่แม่นเนาะบ่แม่นคานอ่ะ
สีนัว
โอ้สีนัว
สีนัว
ต่อสีนัวบ่ โอ้สบายดีเด้อไอ้บอยไอ้ใหญ่พวกอยู่ทางเทิงพวกพี่น้องเอ้ย
สบายดี
โอ้ย เพิ่นเอิ้นสีนัวบ่นี่ไอ้
บ่แม่นสีงัวบ่
อืม
ข้อสอง
เมื่อได้บ่บัดนี้
เมื่อแล้วไป
เอาสบายดีเด้อสลายเดินทางปลอดภัยเด้อ <laughs> โดย มาผู้ สาวาสาวกึมเพิ่นกลับแล้วบัดนี้
สาวว่านะ
แม่นผู้สาว ผู้สาวผู้สาวางกับเพิ่นโสด
ผู้นี้โสดบ่ผู้นี้
ผู้นี้มีผัวแล้วผู้นี้
อย่าไปเอาผัวเราดอก
<laughs> ย้ำว่านี่อ่ะ ไอ้บอยสนใจบ่ โอ้ย <laughs> ไอ้บอยเพิ่นมักผู้สาวพี่น้องบาทนี้ มักเมียเขาระวังกันอันใด <laughs> โดย อืมผู้ไอ้บอยเพิ่นก็กำลัง เฮ็ดเวียกเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะหน้าที่เพิ่นเวียกประจำเพิ่นแหละขึ้น ตั้งค่านี่เพิ่นว่า อืม แดดกระสู้พี่น้องเอ้ย ฝนตกกระแข่งน้ำแกงกระลอยเพิ่นว่าอันนี้ก็แดดกระสู้
โอ้น้องเพื่อนร้อยแล้วพี่ ยันปิงเลยพี่น้องเลย
<laughs> โอ้ยันปิงบ่เจ้าหายใหญ่ โอ้ย
ไม่มูตัวนั้นให้มันงาม
คือได้ว่ามีแต่สิปิงและย่านเจ้า <laughs> คือได้ย่านปิงพี่น้อง อืม เอาเอาสู้ๆเด้อไอเด้อ เบิดทุกคน แล้วบ่หลังคานี่ไอ้ต่อออกมามื้อนี่ แล้ว โอ้สิขึ้นกระเบื้องต่อเลยบ่นี่
ฮะ
ใส่กระเบื้องเลยมุงกระเบื้องเลยบ่นี่
บ่ไล่ไม้ฟ้าเชื้อราก่อน
อ๋อ
ไล่ไปเท่าเลย
โอ้คอยได้คอยได้เล็กฮักได้ <laughs> มันโดดลงแห้งกระดอเนาะ อืม เฮ้ยโอ้ อืม เอา ยังพักผ่อนบ่อยนายพร
โดย ถ้าปูนแห้ง
อืมถาปุ้นแห้ง
แม่น
เฮ็ดไปสาบต่อบ่บัดนี้คือว่าแนวใด
ถ้าปั้นอย่างเดียวบัดนี้
อ๋อสันขึ้นปูนแล้วแล้วมีแต่ทาปั้นบัดนี้
โดยไป
อืม อ่ะเป็นได้ใส่เรื่อง YouTube ดีบ่วิว
โดยก็บ่ปานใด
อืมเจ้าเฮ็ดได้จักเดือนแล้วอ้าย
สองเดือนปลายแล้ว
สองเดือนปลาย
โดย
ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วนะ
สามร้อยสามร้อยสามคน
สามร้อยปลายโอ
โดย้
อ่ะพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี น้องตุบี้ผากไปติดตามอ้ายเพิ่นเด้อเพื่อสิได้มีกำลังใจเนาะ
โดย โดยครับ
มีรายได้เสริมเพราะว่าน้องตุบี้ก็เคยเว้าอยู่เพิ่นก็มีครอบครัวแล้วแม่นบ่อ้าย
โดยแม่
อืมซื้อซ่องก็ได้ก็อ้ายซ่องเจ้านี่
บ่าวพรชาวนา
บ่าวพรชาวนาภาษาไทยบ่
ภาษาไทยแม่น
อืมคันพิมพ์นี่มันก็สิขึ้นรถบ่คือว่า
พิมพ์ขึ้นเลย
อ๋อบ่าวพรชาวนาเนาะ
โดย โดย
อืมคืออ้ายนี่เป็นคนบ้านใดก็อ้าย
เฮาเป็นคนบ้านเดียวกับสร้างแก้วแต่ไปเอาเมียดงพุงมา
อ๋อบ้านเดียวกับพ่อแก้วเพิ่น
โดยเป็นหลานเพิ่น
โอ้เป็นหลานบ่
โดย
อืม
หลานสร้างแก้ว
แล้วเฮ็ดเวียกนำเพิ่นนี่จักปีแล้วซะ
ยังบ่ฮอดปีมันสามเดือนนี่แหละ
โอ้เมื่อก่อนเจ้าเฮ็ดหยังจะเฮ็ดงานหยังเมื่อก่อน
ตะกี้ก็เป็นช่างเฮาเมาเฮาเมาเองตะกี้
โอ้เมื่อก่อนนี่เฮ็ดเอง
โดยก็หมู่แล้วก็ออกมาจากห้มู่ก็ไปเฮ็ดนี่ยังเป็น
โอ
YouTube นำนะ
อ๋อโดย
โดย
ยังไม่ YouTube เนาะแหละมาเลือกงานเดินทางนำพ่อแก้ว
โดย
อ๋อ
ของฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์แหละอยากเป็นคือน้องตะบี้แหละอยากเป็นนั่นโดย
อื ม เอาเอาสู้ๆอ้ายเอ้ย
โดยโดย
คือว่าเห็นน้องสลาเพิ่นก็เฮ็ดบ่
แม่นน้องศิลาเฮ็ดเฮ็ดนำ
อ๋อ เพิ่นเฮ็ดได้โดนแล้วเนาะน้องสลาเนาะ
ปีปลายแล้วสองปีแล้วบ่
โอ้ถือว่าเพิ่นก็เฮ็ดก่อนน้องตุบี้อีกพี่น้องเอ้ย
โดย
ผู้ติดตามเพิ่นหลายแล้วเนาะน้องสลานี่
โดยหมื่นปลายครับบ่ละ
โอ้หมื่นปลาย
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดเป็นปีสองปีแหละน้องตุบี้หากเฮ็ดสามเดือน
อ่าโดย
สามเดือนสี่เดือนนี่ก็เฮ็ดก่อนอ้ายหม้องเดือนนี่แหละเดือนหนึ่ง
อ่า คนติดตามหลายเนาะหมื่นปลายเนาะ
โดยกา
โดย
เพราะว่าเป็นช่องเก่าของพ่อน้องนี่ไง
อ่า
เมื่อก่อนนี้พ่อมันเฮ็ดมากกับผู้ติดตามกว่าหกพัน
โดย
แต่บัดนี้น้องก็มาเฮ็ดต่อเพราะว่าพ่อเพิ่นบ่มีเวลา
อ่า
เพิ่นก็ทางนั้นก็เพิ่นเฮ็ดเฮือนคือกันเฮ็ดเฮือนตัวเอง
โดย
แต่ว่าเพิ่นบ่อยากจ้างหั้นนะ
แม่นเลยเฮ็ดเองคักเองเนาะ
แม่นเฮ็ดเองเพิ่นก็สิมันจังคักหั้นนะคันว่าจ้างนี่มันบ่คักเพิ่นว่า
บ่เบิดหลายจังเนาะ
แม่นเบิดหลายแล้วก็มันบ่คักส่ำเฮ็ดเองเพราะว่าเพิ่นก็บ่แม่นว่าญ้อง เพิ่นก็เก่งนะเรื่อง
เป็นสร้างเนาะ
แม่น
อ่าโดย
เป็นเบิดทุกอย่าง
แม่นแล้ว
เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานจังเป็นเบิดแปลงรถอีสังกะ
อืม
ขนาดไม้เพิ่นไปตัดหลังคาเพิ่นก็ยังอ่ะแบบว่าเฮ็ดหลังคาเพิ่นเฮ็ดเองเบิด
เรือเองไว้กะ
แม่นเลื่อยเองอีกไปเลื่อยอยู่นา
ครบสุด
มื้อหน้าค่อยค่อยแลอ่ามาแต่เวียกเนาะ
โดย
ค่อยแลเห็นเพิ่นนั่นไปแก้สรถจักรรถจักรอันโคลาวหั่นนะไม้สี่แปดสองอันบักยาวหนึ่งเพิ่นแก้สรถจักรมาบ่แม่นเดิน
เก็บได้เฉยเนาะ
แม่นบ่แม่นรถอันล้อข้างไดรถจักรแบบสองตีนนี่แหละ
อ่า โดย
นี่นี่ไม้แบบนี้แหละอ้ายเอ้ย
อ่าเพิ่นเฮ็ดจังได๋นะเพิ่นลากมาบ่ดีเลย
เพิ่นมัดใส่เขานี่นี่ข่อยสาธิตเนาะมัดไม้ต่อออกมานาย
โดย
มัดต่อออกมาทั้งหลังก็ต่อไม้ใส่หั่น
ว้า
ข่อยยังยอมเอาเจ้าคือเอามาได้เสยข่อยถามเพิ่น
สุดยอดเลยเนาะ
เพิ่นว่าป้า คือเฮานี่จักสิเฮ็ดได้หรือบ่คันว่าน้องตะบี้นี่ยอมแล้ว
แม่น
เฮ็ดบ่ได้
พอนี้ก็ยอมกันเลยเฮ็ดบ่ได้ก็
<laughs> โดยเพราะว่าต้องมี ไอ คิว เนาะ
แม่นต้องฉลาด
ต้องฉลาดแบบนี้แล้วก็ต้องเก่งเนาะ
ประสบการณ์นะคือว่านะโดยแม่น
โดยแก่มาแต่หน้าก็ประมาณสิบลักสิบห้าลักผู้ใดบ่ได้ใกล้ๆได้อยู่นาก็ทางก็ทางไปนาเนาะก็ ไกลเติบหั้นแหละ
อ่า
แต่เพิ่นก็มาได้เชย
โดย
ผู้สาบัวมาแล้วบัดนี้ อืมก็เห็นเพิ่นไปตลาด นะก็สิประมาณนี้ก็ ฝาก เอฟ ซี น้องตูบี้ไปติดตามอ้ายเพิ่นเด้ออ้ายก็สู้ๆได้เด้อเป็นกำลังใจให้โดย
โดยขอบใจเด้อน้องตุบี้ขอบใจหลายโดย
อ่ะเดี๋ยวน้องขอไปเบิ่งทางเพิ่นก็ได้เด้อ
ขอบใจ
โดยสบายด
สบายดี
ี อ่า โอ้น้องอืม อ่ะพี่น้องเดี๋ยวน้องตูบี้พาไปหาสาบัวเพิ่นพูมาแต่ตลาดพี่น้องเอ้ย อืมไปหิวของซอยเพิ่นก่อนเนาะ โอ้พี่น้อง ไปไป เดี๋ยวไปซอยหิวของหิวเครื่องซอยเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย ผู้ผู้ที่ได้เพิ่นมาฮอดพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ ปัจจุบันก็แล่นมาหับเลยนะเพิ่นมาซอยกันเนาะพี่น้องเนาะกับน้องกุ้งน้องแกม เอ้าสบายดีเด้อน้องกุ้ง น้องแกมเนาะโอ้ป้า เอาเอาได้บ่มาสิซอยมา
เอออ่านี่นี่ขนมนี่
ตัวนี้บ่ มาขอเจ้ากระตา
มันสิรุด
ขอเจ้ากระตาตัวนี้มา ให้ตุคำเมาญอตัวนี้เจ้าฮะ
ได้ได้ได้เนาะ
<laughs> ป้าเครื่องลายแท้น่ะ ป้า สาวบัวสบายดีเด้อสาวบัวเด้อ
สบายดีสบัว
โอ้ใส่สีแดงอ่องตองคือเก่าเมื่อนี่
เนาะ
โดยโอ้ สีแดงแยงใจเพิ่นว่า
เด้บักเกี้ยงคอยอย่าลืม
<laughs> อืม
เอาแล้วบอกมันแก้วมันสีมันสีมันเจ้า
เอาหมดแล้ว
เอาเอาเอาลง
เจ้าสีแบกบ่
มามันเด้อ บ่คอยสิอุ้มเอา
โอ้ขาดแล้วเนาะ
ยังบ่เบิดอีกบ่นี่สาวบัว
เอาลงใส่แน่
อืมอ่ะ
ไม่ใช่ลงจะเข้าไปเด้อ
ได้บ่ มา
เข้าเด้อ
ได้บ่ไอ้ตุคำเอาไอ้ตุคำเอาแก๊ส
ได้ไงน้องเนาะ
เบิดแล้วบ่สาวบัวนี่
ไป เจ้าสิถือบ่
อืมเอาน้องกุ้งย่อได้ใช่บ่ฮะ
เออมามาคอยถือไปเอง
ให้ตุคำย่อให้ก็ได้ผู้ผู้เจ้าเงินทอนผู้ผู้
โอ้เจ้าไปเอาเงินทอนมาปุ๊บ
เจ้าเงินทอนไป
เงินทอนของแม่เจ้านะ
อืมขอบใจเด้อว่าสิ
ขอบใจเด้อ
อืม
โอ้โดยผมเป็นหยัง
เออเราเอ้ยสาวบัวคนมาแต่ตลาดเนาะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ต้องซอยดอกบ่ต้องซอยบ่ต้องซอยดอก
เอาเลย เอา
อื
เอาเนาะพี่น้องเนาะ
ม ยังนี่นัดกันใส่สีแดงบ่เบิ่งอยู่นี่
เนาะก็
ป้า
ตู้ บี้ก็ใส่สีแดงทั้งนี้ก็สีแดงเนาะ
โดยนัดกันไปจักนี่ อื
<laughs> ป้าเบิดทีมเลย
มผู้น้องแก้มน้องแก้มกับสีแดงเบิ่งเบิ่งได้บ่
เอาแน่
มาคอยเช้าขึ้นให้ไอ้ตุกคำมาจับไม่ค่อยนี่
มามามา โอเคมาน้องตวิเดี๋ยวจำให้
มาคอยชี้ย่อให้มา เออเพิ่นคอยเห็นย่อให้ก็ได้
ข่อยเฮ็ด
ย่อขึ้นให้
อย่าอย่าเฮ็ดได้จะย่อขึ้นตัว
อ่า เอ้าเดินได้บ่โอ้น้องแก้มเพิ่นแห้งอะไรผู้
ป้าสาบัว ไปแต่เช้าคุณบ่สาบัว
แม่น
นี่นี่แดน้องตวิจัดการ
มามามา
ย่อดากได้ย่อดาก
น้องตวิ น้องด่างน้องก้นน้องก้นโอ้ถุงจนขาดนี่เนาะ
นอดา เอ้ากุ้ง น้องแก้มเนาะน้องกุ้งวะ
พี่น้องกุ้งอยู่ลุมพี่
เออมาถ่ายรูปด้วยนี่สีแดงแยงใจ
อะไรบ่ได้นัดกันได้ดิ
<laughs>
เห็นไม่นัดกันได้พี่น้องเลย
เนาะเอาเอาลงเนาะไปขึ้นเทิงเลยขึ้นเทิงเลย
ขึ้นเทิงเลยบ่
แมนเพิ่นจะช่วยเข่าเลยเพิ่นว่า
มาสามมามามา อื
บ่ได้นัดทำนัด
ม
แมนซ้ำนัดกันเลย
สีแดงพี่น้องเลย
อืม
เอาไอ้ตุ้คำขึ้นมาขึ้นมา
ทุกครั้งบ่อยากถอดเลยเฉยข้างในสีแดงได้นี่
อืม โอ้ย
<laughs> ก็สำนัดกันเนาะมื้อนี้เนาะ ใจตรงกันพี่น้องเอ้ย
สำนัดกันแต่ก็บ่ได้นัดนะขอบใจตุคำ
แม่น โดย
อืมผูกพี่น้อง
ไป อ่าไปซ่านเลยเฮากันเนาะ
อ๋อ โดย บรรยากาศถึงเฮือนพี่น้องเลย
ช่วยเข้า เออสีแดงใส่สามในครัวเลย
ตู้เย็นนี่
มีอย่างเนาะตัวเย็นเนาะสะบัว
คอยว่าสิโยนเฮือนอยู่
เป็นยังบัดนี่
เจ้าคือว่านั่น
ตู้เย็น บ่สามมื้อเลย
มัน
จนขอควายจนปักอันนี้สิ
มันเป็นอะไร
สิสัดหัวกันแหละ
อะไร
ปักมันอันบดีนะตู้เย็นมันอยากเทแล้วไปซ่อมเท่านึงแล้วเขาก็เลยบ่อยากซ่อมอี้ก
อืม โอ
สรุปนี่ตู้เย็นนั่นเพคือว่าปลั๊กบ่ดี
แม่น
คือว่า
ปักนะเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนก็คือเก่า
อ๋อ
คือเก่ามันเป็นน้ำตู้เย็น
อ่ะแสดงว่าที่ตู้เย็นเนาะ อืม
เป็นได้เมื่อยบ่
เอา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 
หน่อยโดยโดยโดย
อ๋อผลมาแต่ตลาดนะอ๋อพี่
อ่ะพักก่อนพักก่อน
โดย ป้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นซื้อเครื่องมาบักหลายนี่เนาะ โอ้
เจ้าเสียเอาตู้ไว้บ่นี่
โอ้ขนมขนมพี่น้องเอ้ย
เอาไว้ตำชุซานกินบ่
จังหน่อยจังเอาลง
ดอกสไลด์หลายอย่างหลายแนว
ช่วยได้ข่าวช่วยแล้วบ่
นี่
อื
ซุปเนาะ
ล้างเด้อ
ม
ตู้ล้างเด้อ
โอ้น้องกุ้ง
น้องกุ้งเห็นยัง
เออยังอะนะ จะได้ยังอะนี่ เนื้อ
ได้ใช้สับใบใหม่
สาวๆบายบาย
โดย
โทรศัพท์เพิ่นหากระซื้อ
เอาใช้ใช้ทางแม็ก
ที่ที่
อืม
ไม่ฮะ
ตู้ซิอันเทียนเพิ่นซื้อให้หั่นนะ
อื ม บ่
มันเป็นยังอะนะ
มันใช้บ่ได้
สายสากฮะบ่
แม่นเพิ่นเลยไปซื้อให้ใหม่
น้องเสียบมึงรู้ได้บ่
อืมสายสากมันเพเนาะสงสายสากปนกัน
สี่ สี่สิบพัน
ฮะ สากปนกันแบบ
อืม
แม่นแม่น
นี้
แม่น
บอกว่าสากคนกันบ่ได้
โอ
มันมา
โดย
้
ปนกับของข่อยหั่นนะ
ใครกินแห้งใครกินข่อยได้บ่ฮะ
อื ม
โทรศัพท์ไอ้แกมไปใส่
อืม
โดยใช้
คือแบบฉากเครื่องไฟเครื่องมันนี่สิบ่โอ
แม่นสากเครื่องไฟเครื่องมันคันว่าสากปนกันนี่บ่ได้พี่น้องเอ้ย
้ โดยโดยโดย
สากร่วมกันแล้วบ่ได้เพิ่นว่า
โดยเดี๋ยวมันสิเพมันได้อยู่แต่ว่ามันสิเพไวเนาะ
ขออนุญาตเด้อข่อยสิ
เออนั่งก่อนนั่งก่อน
ข่อยอยากกินน้ำ
โดยโดย
ป้าพี่น้อง แดงเบิดเลย
อืมแดงสลาบ
แดง
ถ่ายรูปให้แน่นะอ๋อจากบาทนี้เอา
อ่ะถ่ายรูปให้เด้อ
อื ม
แสดงเลยล้วนกันเลยนะ
โดยนั่งเสียสลายอ่าค่อยนั่งให้ดีก่อนนะ
บรินัดกันแล้ววะ
บอก
บ่บ่ได้นัดแต่ว่านั่นสีแดงแยงใจเพิ่นน่ะอืม
อ่าใช่ใช่
หนึ่ง สามสอง
อืม
เนมกล้อง action
แนมความผัว
อ้าวแนมพุ่น
<laughs>
ลูกเขาก็ได้มาพี่
ทางพี่ทางพี่เนาะ
เออ
แนมไปพูดลูก
อ่ะอ่ะสองนิ้วสองนิ้ว
เออนั่นแหละเนาะหนึ่งสองสาม
อืม
เมื่อกี้เพิ่นแนมกล้องน้องตุ้ยบ่ <laughs> พอน้องตุ้ยตั้งเด้ขี่รถไกลเนาะ
อืมโดย โอ้สะบัวเพิ่นก็คือสิเมื่อยแฮงเนาะเพิ่นนั่งรถมา
แม่
ไปแต่เช้าผู้บ่นะ
เท่าไรสาบัวจะซื้อเท่าไรใส่จะเป็น
สี่สิบพัน
สี่สิบอืม
อืม
เลย
พอข่อยก็อยากอยากอยากได้คือกันเนาะ
อ๋อ
จะอยากได้บ่
เพิ่นว่าตอนแรกค่อยต่อเอาค่อยเพิ่นว่า
มันมันอยากเชื่อมเลยมันอยาก
เพิ่นว่าเท่าใดน่ะ
เพิ่นว่ามันมันมันของดีอันนี้ฮะเพิ่นว่าจักดีบ่ดีแหละ
อื ม
อันผู้ขายว่าเปล่านะ
แม่
อย่าไปเชื่ออันผู้ขายนะ
ฮะ
เขาจะขาย
ถ่ายคลิปอยู่บ่เป็นหยังมารถ
ยังเพิ่นมาพี่น้อง
ลูกค้าเพิ่นมาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตู้ค้ำไปขายให้ก็ได้เนาะ
โอ้ยนับตุคำนี่เนาะ
เจ้าเจ้าว่าเจ้าอยากได้สายสาบบ่ไอ้ตุคำเมื่อกี้นี่บ่เป็นหยังเดี๋ยวน้องน้องกุ้งเพิ่นเพ้อเลยจังหยัดสิทงรถ
เลย หนักมือเลยบ่
แม่น
ถูกมันกุ้งแนมหนาเลยห่วยบ่ได้เด้เราอะก็ซื้อมานี่
อืมเลยเลยอะ
ไข่นะมีนะเด้อ
อืม
ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยทางตุบี้ก็สิขอลงไปเบิ่งข้างล่างหน่อยหนึ่งเนาะ
เอายังบ่แล้วจะกัดลูกเอ้ย
ยังบ่ได้บ่ข้างหน้าจะเบิ่งยังบ่ได้บ่
อ่า ยังยังบ่ลงอีกจังว่าเฮือนเพิ่นฮักนี่ฮะ
ฮักเนาะบ่ฮักเนาะเบิ่งน้องกุ้งเพิ่น
เรียกอันนั้น
อืม
ใส่สายสายแบตนี่
เฮ็ดได้บาดนี้สากเข่าอยู่บ่บาดนี้เอา
กับน้ำมันเหรอวะ
เอาเอา
เพราะมันเบิด
หน้าตาเด้อตู้เอ้ย
ประมาณนั่นเจ้าสากไว้โลดเด้อ
โดย
เจ้าบ่ต้องรีดให้มันเบิดคัก
โดย
มันสิเสื่อม
เจ้าจะลิ้นให้มันเบิดคักเด้อเจ้าลิ้นให้มันดับโลด
ไม่ได้พักนะ
บ่รับยายาได้บ่รับยายา
ตัวซื้อจะ
อื
เป็นสากเบ็ดเข้าบ่เข้าบ่
ม หยอกน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
สิบสองค่ะ
ข่าวบ่
ไหน
โอ
เรี้ยบร้อย
สิบสองทอนเท่าไหร่บาตูบี้
ดีใจบ่บัด
สิบสองพันทอน
ใบแสน
เนาะ
แปดสิบแปดพัน
ใจเฮ็ดเวียกต่อบัดนี้
อืม
ขอโทษเด้อสิทอนเงิน
โดย
ทอนแปดสิบแปดเนาะ
อ่ะอ่ะโดย
ขอโทษเด้อขอโทษเด้อ
อืมปู
สิทอนเงินก่อน
ป้าสะบวงเงินลายเลยพี่น้องว้าวเจ๊ได้นี่เนาะ
มีแต่เงินดอนนะนี่
อื
เจ็บใจเลย
ม
เงินดอลลาร์
มันเป็นเงินดอลื
อ ม
เงินดอนเงินดอน
แปดสิบแปดพัน
โดย
ไปตะฮอนเด้
อืมเพิ่นขายเครื่องเนาะผู้น้องแกมเช่นยังบัดนี่
อื ม เอออ่ะ
นั่ง
ฮะ
สี่สิบ
นั่งลิ้น
นั่งลิ้น
ห้าสิบ
อ่ะพี่น้องเอ้ย
คิดว่าเจ้าสิอัน
สิบ
จัดขนม
หกสิบ
อ่าห่อยขายนะ
ให้แม่เฮ็ดให้
เจ็ดสิบ
ให้แม่เฮ็ดให้บ่
อืม
แปดสิบ
เจ้าเฮ็ดเป็นอยู่บ่
ว้าตัวใบเดียวเอาไป
เป็นอยู่
เบิ
อืม
เลย
ดบ่เบิดเลยเงินเจ้า อ
แปดสิบแปดืพันเนาะ
ม
ยังน่ะ
โอ้
อันนี้คือใช้เพิ่นเบิดเลยบ่นี่
ฮะ
แม่น
ปะโท
อืมเป็นตับเลยเนาะเงิน
เพราะว่าเพิ่นเอามาใบเดียวหั้นนะ
เงินเพิ่นคือว่าใบเดียวหนึ่งอะนะ
อ่ะข่อยก็มีใบหนึ่งเนาะสิให้คำบัวเพื่อได้หลายใบ
อืม
แปด
ข่อยไปหาร้อยกีบได้ข่อย
ป้าเจ้า
อืมอ่ะค่ะสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
ป้า
น้องตวีก็ใช้คอโตลงไปตารางก่อนเด้อ
โดยโดย
เอาสบายดีเด้อสาวบัว
สบายดี
สบายดีเนาะ
น้องกุ้งน้องแกมไอตุคำ
โดยสบายดีคือกัน
อืมสบายดีสบายดี
โดย
โดยพี่น้องเอ้ยปะ
อันนี้รอบรอบสองบ่หรือรอบเท่าไหร่
น้องพี่ก็ สิได้ขอตัวจบคลิปแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
รอบสองเนาะ มือหนึ่ง
อ่ากำลังจากที่ผู้ทางอันทีมงานพ่อแก้วเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอืมเอ้าอีหยังเด้ไผมาขุดอันนี้ป้าพี่น้องมาพี่น้องเอ้ยมามันขุดคุ้มผู้ สอดกันเลยมันเห็ดพี่น้องโอ้โห เฮือนสะบัวบ่น้ำสางเลยพี่น้องเอ้ย โอ้น้ำสางกะ โอ้บ่อยากอยู่ใกล้นะพี่น้องเนาะย่านตกนี่ เอาเอาบ่ทันนี่ก็ เช็ดเด้พี่น้องเอ้ยเพราะน้ำสางนี่ลึกเพิ่นว่า สิบเมตรผู้บ่จักคันสิบ่กลัวเนาะ โดยพ่อแม่พี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้น้องตัวบี้ก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืน ร่ำรวยร่ำรวยเงินไหลมาเทมา ความเจ็บอย่าได้ค่ะอย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้อง โดย คำว่าน้องตู้บี้ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกัน คลิปต่อไปเนาะน้องตู้บี้ก็จะได้เดินทางเข้าสวรรค์พู้นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าเข้าไปหาน้องคนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ค่ะสิเป็นไผกะติดตามรับชมไปพร้อมกันพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องตูบี้และทีมงานปันสุขทีมงานสร้างแก้วคนนี้เด้อพี่น้องโดยสุดท้ายนี้น้องตูบี้ก็สิได้ขอกล่าวคำว่า สบายดี